สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ช่องเจมเล็กนะฮะก็จะเป็นคลิปแรกนะครับที่ผมไม่ใช่ดิ ต้องบอกว่าเป็นคลิป reaction แรก จะบอกว่าเป็นคลิปแรกที่ผมมาเปิดหน้าไม่ใช่ครับ เพราะว่าผมเปิดหน้าผมไปหลายทีแล้วในช่องผมนะก็ เดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะมา reaction เพลงเพลงใหม่ของ แคลน พี เอส นะฮะเขามีเพลงใหม่ออกมาแล้วนะครับผมเออเพลงของเขาก็จะมีชื่อว่านี่เลยครับผม ก็นั่นแหละฮะไปแปลเอานะกูขี้เกียจแปลนะทุกคนก็หน้าผมอาจจะดำๆนิดหน่อยละก็เออถ่ายอย่างนี้แหละขี้เกียจเปิดไฟนะทุกคนเปลืองไฟมากช่วงนี้ค่าไฟแพงนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมซึ่งเพลงนี้ก็ปล่อยไปแล้วกี่วันวะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ มันอยู่ในช่องของ Select นะครับผมแอบเป็นแฟนคลับของพวกเขานะฮะอย่าบอกใครนะประเด็นนี่ครับผมปล่อยมาได้ทั้งหมดสี่วันแล้วนะครับยอดวิวอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่พัน โอ้โห สี่วัน หนึ่งแสน ถือว่าโอ้ถือว่าเยอะนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเราจะมาฟังกันดูนะครับผมว่าเป็นยังไงและกันนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะฮะใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามกับช่องเจมเล็กนะด้วยนะจะเร็วไปไหนโอเคเดี๋ยวเรามาฟังกันครับกดเลยแล้วกัน มาแล้ว ว้าว เขาถ่ายแบบนี้ได้ไงอ่ะ เนี่ยเขาใช้อะไรถ่ายก็ไม่รู้นะแบบเนี้ย โว้ว สาวมาดีฮะ
We enter to big fam, perfection we did that. Make money for six rack, fake แปลว่ากูมีแดง
โอ้มีภาษาอังกฤษด้วยฮะ
We got a love for free fire โทษได้มาว่ามีไรบอกพวกนายมีไฟ perfection ก็ for free fire Yeah yeah to big fam, perfection we did that.
สุดยอดเลยอ่ะ
Make money for six rack, fake แปลว่ากูมีแดง
โคตร เพราะ
We got a love for free fire โทษได้มาว่ามีไรบอกพวกนายมีไฟ perfection ก็ for free fire Yeah yeah Are you okay มาเลยเราก็โดนยิงหัวแตก
ออฟฟีไฟ Are you okay?
ลงสีกูคอหนึ่งกูยิงเข้าหัวแตก โบรเคนกับหมดตียิมอิมจนตัวแตกแต่พวกกูจับตีรับรองว่าพวกมึงมาวันนี้
โบเคนนะ
headshot but so we in but แต่พวกมึงมันติ๊งตอกเรายังดังเหมือนคิงคองซีเล็กตัวเป็นปิงปองใช้สมองเป็นแผนน้องยิงหัวมึงจนแตกสองพวกกูเล่นเป็นแผนซ้อนเราพวกมึงไอ้แค่กูชักปืนยิงไล่กับเมโลดี้
บราวัน ส่วนมากก็จะมีแต่ตัวเต็งๆนะฮะ เนี่ยซีแลก ว้าว
Perfection all star like a fantasy พวกกูทำเงินมากมาเป็น
auto-tune มาเต็มครับ
make believe หน้ากูกลายเป็น star on the legacy We enter to big fam perfection we did that Make money for six rack fake แปลว่ากูมีแดง
ชอบท่อนฮุกมาก เลย
We got a love for free fire โทษได้มาว่ามีไรบอกพวกนายมีไฟ perfection ก็ for free fire Yeah yeah to big fam perfection we did that Make money for six rack fake แปลว่ากูมีแดง
โคตรเพราะ เขาถ่ายแบบนี้ได้ไง วะ เนี่ย
We got a love for free fire โทษได้มาว่ามีไรบอกพวกนายมี Perfection ก็
โคตรเท่เลยอ่ะ
for free fire yeah yeah
Yo my God, what do you say ยิง headshot จะตีนกูเลงตีมึงวิ่งหนีกันดูเด็กเข้ามึงทุกดอกตามที่กูเน้นมาพวกมึงอ่อนกว่าที่กูคิดตายตามสั่งอย่างที่กูคลิกไม่มีดาวในที่กูมิสลองถามไอ้นี่กับ เค ทู เจ ดูดีไอ้เซิร์ชอยากที่กูคิดมึงเซลเดอ่ะก็มาดีครับคิวพวกมึงตายแล้วก็คิวแล้วก็คิวอีก
เค ทูเจ ก็มา
yeah that not enough ยิงพวกมึงเล่นแล้วก็เดินกันชิวๆเด็อ่ะฟินฟินช้าๆเดินโง่ๆหูตาไม่ลืมระวังจะโดนลูกปืนดาว
และกูชักปืนยิง like a melody Perfection all star like a fantasy พวกกูทำเงินมากมาเป็น
โคตร เท่เลยอ่ะทุกคน
make believe นากูกลายเป็น star on the legacy We enter to big fam perfection we did that Make money for six rack fake แบบว่ากูมีแดง We got a lot for free fire โทษได้มาว่ามีไรบอกพวกน้อยมีไฟ perfection ก็ for free fire yeah yeah big fam perfection we did that Make money for six rack fake แบบว่ากูมีแดง
โคตรเท่เลยช่วงเนี้ย
We got a lot for free fire โทษได้มาว่ามีไรบอกพวกน้อยมีไฟ perfection ก็ for free fire yeah yeah
ว้าว จบไปแล้วนะครับ ก็บอกเลยว่าโคตรมันเลยแล้วก็โคตรเพราะ โคตรสนุกนะครับ auto-tune มาเต็มนะครับ แล้วก็เพลงนี้ไม่รู้ว่าใครร้องนะ ไปฟังกันเอานะครับ ที่ช่องของ ซี แรก เอฟ เอฟ นะฮะ อารมณ์เพลงก็จะแบบประมาณแบบ เป็นเพลงแรปนะเอออ่ะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะครับ ก็ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับช่อง JPLAYX เอ็กซ์ ไนน์ ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ใครที่ชอบให้ผมมา reaction เพลงแบบนี้นะครับผมก็ คอมเมนต์เข้ามาแล้วอยากให้ผม reaction เพลงแบบไหน หรือเพลงอะไรก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาบอกนะครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับผม มาเล่นเกมก่อน